สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ
CPN English for Fun ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ เราก็ต้องมาซื้อน้ำทานกัน ในวันนี้เราจะจำลองสถานการณ์การซื้อน้ำนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ What would you like to drink?
ขอน้ำเปล่า1ขวดค่ะ ซึ่งน้ำเปล่า1ขวดนั้นภาษาอังกฤษก็คือ a bottle of water a bottle of water ซึ่งประโยคภาษาอังกฤษนั้นเราก็จะพูดได้ว่า May I have a bottle of water? May I have a bottle of water?
ขอน้ำส้มแก้วหนึ่งค่ะ ขอน้ำส้มหนึ่งแก้วนะคะ ภาษาอังกฤษ พูดได้ว่า a glass of orange juice a glass of orange juice ถ้าพูดเป็นประโยคนะคะ เราสามารถพูดได้ว่า I want a glass of orange juice. I want a glass of orange juice ค่ะ
และถ้าวันนี้ลูกค้ามาซื้อสินค้าที่ไม่มีหรือว่าของหมดนั้นในภาษาอังกฤษเราจะพูดได้ว่า
Sorry, it is out of stock.
สำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
สนุกสนานมากเลยค่ะ ส่วนในเทปหน้านั้นจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราไปติดตามชมกันค่ะใน
CPN English for Fun ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Ooh, yeah. It's all love, you know. It's all love. From I.